ทองด่างมานี่ เออ <laughs> ทองด่าง นี่นะครับ ทองด่าง สุนัขเพศผู้อายุประมาณ ปีกว่าๆเกือบสองปีนะครับ ชอบร้องวูเวลาดีใจ วูจะร้องงี้นะครับ ความสูงของทองด่างอยู่ประมาณ ระดับหัวเข่านะครับ ดูสี สีดำ น้ำตาลสลับขาว หน้าตาออกหล่อๆเท่ๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ สุนัขเฝ้าสวน ตำแหน่ง ผู้พิทักษ์สวนโคกหนองนานะครับ งานอดิเรกของเขาก็คือวิ่งรอบสวนนะครับ วิ่งรอบสวน ใคร ผ่านไปผ่านมาเห่าอย่างเดียว ทองด่างมานี่ ทองด่างเร็ว นี่นะครับ ทองด่าง ผู้พิทักษ์สวน ไปข้ามสะพานไปนู่น ไป จะสั่งให้ดูนะครับ สั่ง ออกคำสั่ง ไป กลับบ้าน ไปเร็ว ไปกลับบ้าน ไปนู่น ข้ามไป โอ้ ผู้พิทักษ์ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ